สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเหมียวนะคะ บางคนก็เรียกว่าหมวย พอดีว่าเหมียวได้ยิน ผู้คนเขาเรียกกัน ว่าชื่อหมวย เหมียวก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมาทันที แต่บางทีเหมียวก็แอบรู้สึกดีใจไปด้วยซ้ำนะคะ ที่ได้ฉายาว่าหมวย ทุกๆคนอาจจะมองเห็นว่าเหมียว จะเป็นเช่นนั้นจริงๆ สงสัยคงเป็นเพราะว่า ผิวพรรณความขาวอมชมพู กับใบหน้ามน โดยเฉพาะตาของเหมียว จะเป็นตาชั้นเดียว เวลาเหมียวยิ้ม จะมีแก้มบุ๋มทั้งสองข้าง แล้วก็ดวงตาเล็กลง ทำให้รูปทรงของใบหน้า ดูหมวยซะอย่างนั้นล่ะค่ะ อีกทั้งรูปร่างของเหมียวมีรูปร่างเล็ก คงไม่แปลกที่ใครๆจะเรียกว่าหมวย เวลาเหมียวอยู่กับคุณลุงเอก คุณลุงเอกก็มักจะเรียกเหมียวว่าหมวยเหมือนกันกับทุกคนนะคะ เหมียวภูมิใจกับสิ่งที่แม่ได้มอบให้เหมียวมาตั้งแต่กำเนิด เหมียวดีใจนะคะ ที่มีรูปร่าง ขาวๆ รูปร่างเล็กๆ หน้าตาตี๋ๆ ในใจของเหมียวก็ชอบเชื้อสายจีนนะคะ แต่เหมียวได้มาแค่นี้ คล้ายๆ เชื้อสายจีน แต่อยู่สัญชาติไทย เหมียวก็ภูมิใจแล้วค่ะ แต่น่าเสียดายที่แม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับเหมียวแล้ว พ่อกับแม่มีปัญหากันมานานแล้วค่ะ แล้วตอนนี้พ่อกับแม่ของเหมียวท่านก็ได้แยกทางกันแล้ว ทำให้เหมียวรู้สึกแผ่วอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ บางครั้งก็คิดถึงแม่มากจนทนไม่ไหว เหมียวไปหาท่านเป็นครั้งคราว เมื่อเหมียวว่างนะคะ ตอนนี้แม่มีสามีใหม่แล้วค่ะ ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของเหมียวเอง แต่เวลาที่เหมียวไปหาแม่ทีไร เหมียวก็รู้สึกวางตัวลำบาก เกรงใจพ่อ สามีใหม่ของแม่นะคะ เหมียวรู้สึกอึดอัดเวลาอยู่กับแม่เป็นเวลานาน เมื่อเหมียวอยู่ด้วยแล้ว เหมียวรู้สึกทำอะไร ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยค่ะ รู้สึกว่าพ่อเลี้ยงของเหมียว จะชอบมองเหมียวอยู่ตลอดเวลา ทำให้เหมียว รู้สึกอยู่กับแม่ แล้วลำบากใจ เหมียวเลยตัดสินใจเดินออกมาจากแม่ เลือกที่จะไม่อยู่กับแม่เป็นเวลานาน แต่ไปเยี่ยมเป็นบางครั้งคราว ก็พอแล้วค่ะ เหมียวทำให้แม่ได้แค่นี้ เวลาเหมียวคิดถึงแม่ เหมียวจึงเลือกมาอยู่กับพ่อ จะดีกว่า เพราะตอนนี้พ่อของเหมียวยังไม่มีใคร นอกจากลูกสาวคนเดียวก็คือเหมียวนี่แหละค่ะ เหมียวจึงเลือกเดินทางที่จะออกมาจากครอบครัวใหม่ของแม่ เลือกที่จะมาอยู่กับพ่อ อยู่ที่บ้าน แล้วปล่อยให้แม่อยู่กับสามีใหม่ ตามลำพัง แล้วปล่อยให้ครอบครัวของแม่ ให้มีความสุขตามใจที่แม่ต้องการเถอะค่ะ ปัจจุบันนี้เหมียวอยู่บ้านกับพ่อนะคะ พ่อของเหมียวยังไม่มีแม่ใหม่ให้กับเหมียวเลยนะคะ ก็มีบ้างที่มีผู้หญิงผู้สูงวัยเหมาะสมกับพ่อเข้ามาพูดคุยบ้าง แต่พ่อก็ไม่เคยได้สนใจเลย เพราะพ่อคงเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เคยใช้ชีวิตคู่อยู่กับแม่มานาน ซึ่งทำให้พ่อได้รู้ได้เห็น ผ่านการประสบการณ์ การมีครอบครัวที่อยู่กันอย่างยากลำบาก ไม่อดทนหนักแน่นด้วยกันจริงๆ ก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้ พ่อคงจำในเรื่องวันนั้นกับแม่ดี ทำให้พ่อไม่ยอมมีเมียใหม่สักทีค่ะ พ่อเลยยอมอยู่คนเดียวจนมาถึงทุกวันนี้ แล้วพ่อทำทุกอย่างก็มีสิ่งเดียวนั่นแหละค่ะ ก็เพื่อลูกนั่นเอง เหมียวภูมิใจที่ได้พ่อเป็นแบบนี้นะคะ เหมียวรักพ่อมากที่สุดเลยค่ะ พ่อเป็นเสาหลักของเหมียว และเป็นหัวอกของเหมียวที่ทำให้เหมียวได้อบอุ่น เหมียวรู้สึกว่าตอนนี้พ่อก็มีความสุขดีแล้ว ที่อยู่ด้วยกันกับเหมียว เราสองคนพ่อลูกอยู่ด้วยกัน ก็ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมร่วมกันเป็นบางอย่าง เมื่อพ่อต้องการเรียกใช้เหมียวที่ไร เหมียวก็ช่วยพ่อทุกครั้งไป อะไรที่ทำให้พ่อแล้วมีความสุข เหมียวก็จะทำให้พ่อได้ทุกอย่างล่ะค่ะ ว่าแต่เหมียวจะทำได้หรือเปล่าก็แค่นั้นเอง การเป็นอยู่ที่บ้านของพ่อ เหมียวสบายใจมากนะคะ และมีความสุขมาก ที่พ่อยังไงก็เป็นพ่อแท้ๆของเหมียวอยู่แล้ว การใช้ชีวิตประจำวันจึงแตกต่างกันมากกว่าอยู่กับแม่ค่ะ พ่อเหมียวมีชื่อว่าพ่อไล ที่บ้านของพ่ออยู่ติดกับบ้านลุง คุณลุงคนนั้นก็ชื่อเอกนั่นแหละค่ะ ซึ่งลุงเอกกับพ่อเป็นเพื่อนบ้านกันและสนิทกันมาก อีกอย่าง บ้านของพ่อเหมียวกับบ้านของลุงเอก ก็ช่างติดกันมากนัก ที่ดินติดกันเลยนะคะ ถ้าถามไทยก็เหมือนครอบครัวเดียวกันซะมากกว่า เพราะเวลาพวกเราเดินไปเดินมาอยู่ที่หน้าบ้าน ก็สามารถมองเห็นหน้ากันได้ ผ่านกำแพงรอบบ้านไป ก็รู้ว่าลุงเอกกำลังทำอะไรแล้ว เมื่อรู้ว่าบ้านของเราเป็นอย่างนั้นแล้ว เสมือนครอบครัวเดียวกัน ลุงเอกก็มักจะชวนพ่อออกไปหาปลา หรือทำมาหากิน ร่วมกันอยู่บ่อยๆ จนทำให้เหมียวพลอยสนิทสนมลุงเอกไปด้วย ถึงแม้ว่าลุงเอกบางครั้งก็ไม่อยากให้เหมียวไปด้วยก็ตาม เพราะความว่าไม่อยากให้เหมียวหลานสาวคนนี้ ไปลำบากด้วยนั่นเองค่ะ การหาอยู่หากินทุกวันไม่ใช่ว่าจะหามากินง่ายๆ เหมียวเองก็เข้าใจดี มีอุปสรรคมากมายที่ขวางกั้น แต่ด้วยความที่ อยากรู้อยากไปและอยากเห็นในสิ่งที่พ่อกับลุง ใช้วิธีไหนทำมาหากิน เหมียวก็ช่างดื้อดึงซะเหลือเกิน ความเป็นสาวของเหมียวที่วัยกำลังอยากรู้อยากเห็น บางครั้งเหมียวก็ไปด้วยคนค่ะ ลุงเอกเป็นคนใจดีมาก ชอบแบ่งปันในเรื่องของใช้หรืออาหารการกิน ซึ่ง อยากจะให้เหมียวกับพ่อได้กินด้วย เมื่ออาหารการกินของลุงเอก ค่อนข้างที่จะเยอะ และน่าอร่อย ลุงเอกก็ชอบแบ่งปัน มาให้เหมียวกินอยู่เป็นประจำ ลุงเอกเป็นคนดี คนคนหนึ่งที่น่านับถือ ถึงแม้ว่าภรรยาของคุณลุง จะมีนิสัยไม่เหมือนลุงก็ตามแต่ แต่ก็ไม่เคยทำให้พ่อกับลุงมีปัญหาต่อกันเลยค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆ ที่ครอบครัวของเราได้มอบให้แก่กันซึ่งกันและกัน เมื่อร่วมกันทำกิจกรรมทำเมนูอาหารโปรด ในเช้าวันหนึ่ง พ่อมักจะโชว์ฝีมือให้กับใครต่อใครได้กินฝีมือท่าน เหมียวอีกคนหนึ่งค่ะที่ชอบกินฝีมือพ่อ พ่อฝีมือดีมากในการปรุงรสอาหาร เหมียวเองก็ยอมแพ้พ่อไปเลยค่ะ ในเรื่องของการทำอาหาร มาในวันหนึ่ง วันที่ไม่มีใครอยู่บ้าน พ่อออกไปหาปลากับลุงเหมือนเคย มีเหมียวอยู่บ้านคนเดียว อยู่ภายในบ้านค่ะ เหมียวไม่รู้ว่าจะทำอะไรเวลาว่าง เป็นการส่วนตัวอยู่ที่บ้าน มันช่างรู้สึกอิสระเหลือเกิน เหมียว รู้สึกสบายสบาย ใช้ชีวิต เวลาเป็นส่วนตัวฟินฟินมาก เหมียวนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่คนเดียวไปเพลินๆ ในระหว่างที่เหมียว ว่างงาน เหมียวดูโทรทัศน์พร้อมกับกดไลค์โทรศัพท์ไปเรื่อยๆ รู้สึกชิลกับตัวเองมาก ไม่รู้ว่าจะดูอะไรกันแน่ ทั้งสองอย่างแยกประสาทไม่ถูกเลยค่ะ ทั้งทีวีแล้วก็โทรทัศน์ เหมียวใช้ชีวิตแบบชิลๆแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เมื่อเหมียวมีเวลาว่าง เมื่อเหมียวรู้สึกเบื่อ และในเวลาที่เหมียวได้กดไลค์โทรศัพท์ ก็มีแต่รูปภาพเพื่อนเดิมๆที่โพสต์กันมาให้เห็นอยู่เป็นประจำจนเหมียวรู้สึกเบื่อ ทำให้เหมียวรู้สึกอะไรบางอย่าง นึกสนุกสนุกอะไรขึ้นมา เหมียวเลยกดเข้าไปดูในแอปหนัง จนเหมียวได้เห็นท่าออกกำลังกาย เมื่อเหมียวเห็นท่าออกกำลังกายแบบนี้เป็นตัวอย่าง เหมียวก็รู้สึกสนใจขึ้นมาทันที เหมียวเริ่มอยากลองทำดูบ้าง ตามแบบตัวอย่างวิดีโอ เหมียวมองดูบริเวณที่ตัวเองจะทำตามวิดีโอนั้น และจะออกกำลังกาย มันรู้สึกว่าบริเวณนั้นมันโล่งเกินไป คงไม่เหมาะที่เหมียวจะทำตาม เพราะว่าเหมียวไม่มั่นใจว่าลุงกับพ่อจะกลับมาเมื่อไหร่ กลัวว่าพ่อกับลุงกลับมาแล้วจะเห็นเหมียวกำลังทำท่าออกกำลังกายแบบไม่สุภาพ เหมียวจึงเลือกที่จะไปออกกำลังกายที่ห้องของตัวเอง มันจะสะดวกกว่าและสบายใจด้วย เหมียวรู้สึกปลอดภัยกับตัวเองเมื่อได้อยู่ห้องส่วนตัว เหมียวเริ่มเปลี่ยนจุดและเปลี่ยนเสื้อผ้าของตัวเองจากเสื้อยืดตัวใหญ่ๆ ตอนนี้เหมียวหันมาใส่ชุดเสื้อยืดหยุ่นรัดเข้ารูป เพื่อใช้ออกกำลังกาย ทำให้ร่างกายรู้สึกกระฉับกระเฉงมากขึ้น การออกกำลังกาย เหมียวเริ่มทำท่าตามวิดีโอที่เลือกดูในโทรศัพท์ ท่าออกกำลังกายมีท่าง่ายและท่ายาก ซึ่งเหมียวเองก็ชอบหมดทุกท่านั่นแหละค่ะ เพราะว่าเหมียวรู้ดีว่าการบริหารร่างกายของคนเรา มันสามารถไปได้ทุกท่าอยู่แล้ว ตามที่เราต้องการจะทำ อยู่ที่เราต้องการจะทำหรือเปล่า ตัวเหมียวเองก็ต้องการออกกำลังกายในกระบวนท่าหลากหลาย จากท่าง่ายไปหาท่ายาก สามารถเรียกน้ำเหงื่อของเหมียวได้อย่างสบาย ตอนนั้นเหมียวอยากเหงื่อออกยังไงไม่รู้ค่ะ ด้วยความเบื่อความเซ็งที่ได้อยู่บ้านเฉยๆ กว่าจะรอพ่อกลับมา เหมียวก็คงจะออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหมียวออกกำลังกายอยู่นาน จนมีน้ำเหงื่ออาบออกมาเต็มตัวไปหมด จนเหมียวพอใจเลือกที่จะหยุดการออกกำลังกายครั้งนี้ เหมียวรู้สึกเหนื่อยและบริหารปอดหายใจเข้าออกอย่างแรงๆ เหมียวรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกว่าวันนี้เหมียวพักผ่อนเต็มที่ในห้องของตัวเอง เพื่อให้ร่างกายได้กระหายเหนื่อยลงบ้าง การผ่อนคลายของเหมียวหลังจากการออกกำลังกาย เหมียวได้นอนพักผ่อนอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะออกเดินมาดื่มน้ำอยู่ในห้องครัว ทันใดนั้นเหมียวก็ได้ยินเสียงพ่อแล้วก็ลุงเหมือนกำลังพูดคุยกัน แล้วกำลังจะเดินตรงมาที่บ้าน ซึ่งตอนนั้นเหมียวยังไม่พร้อม ที่จะเจอหน้าใคร ด้วยชุดที่เหมียวใส่ เหมียวยังไม่เปลี่ยนชุดเลยค่ะ มันรู้สึกว่ามันจะเหม็นอับ และมีแต่เหงื่อใครของเหมียวอยู่เต็มตัวไปหมด ทำให้ชุดที่เหมียวใส่ มันรู้สึกว่ารัดรูปเข้าไปอีก เนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะแบบนี้ เหมียวไม่มั่นใจเลย และไม่พร้อมที่จะพบหน้าใคร และไม่อยากให้ใคร เข้ามาเห็นเหมียวในสภาพแบบนี้ อีกอย่าง กลิ่นตัวของเหมียวมันก็ช่างแรงมากจริงๆ ในตอนนั้นค่ะ ครู่หนึ่ง เหมียวก็ได้ยินเสียงพ่อเรียกใช้เหมียว ในตอนนั้นเหมียวรู้สึกกล้าๆกลัวๆเมื่อมีเหงื่อใครที่ออกกำลังกายมาใหม่ๆ แต่เหมียวก็ไม่เคยทำให้พ่อไม่พอใจ เมื่อพ่อเรียก เหมียวก็ตอบรับไปทันทีค่ะ ในขณะนั้นเหมียวก็เข้าใจดีว่าพ่อคงไม่สะดวกที่จะเข้ามาหยิบจับโน่นนี่นั่นในห้องครัว ถึงต้องเรียกใช้ลูกสาวคนนี้ เหมียว เหมียวเอ้ย เอาน้ำเย็นๆออกมาให้พ่อดื่มหน่อยลูก แล้วมาดูช่วยเรียกปลาให้พ่อหน่อยเนี่ย จ้าพ่อ เมื่อเหมียวตอบรับน้ำเสียงจากพ่อที่พ่อเรียกขานมาจากข้างนอก เหมียวในช่วงนั้นก็รู้สึกกล้ากล้ากลัวกลัว กลัวว่าถ้าเดินออกไปหาพ่อในชุดนี้ กลัวว่าพ่อเห็นแล้ว คงจะว่าเหมียวอีก ว่าเหมียวแต่งตัวไม่สุภาพ เหมียวได้แต่กำกล้ำกึงกึงยืนอยู่หน้าตู้เย็น ด้วยการที่ตัวเองกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะออกไปในชุดนี้ดีไหม หรือว่าจะเข้าไปเปลี่ยนชุดในห้องนอนก่อน แต่เมื่อเหมียวโดนพ่อเรียก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะไม่เห็นเหมียวออกมาสักทีหนึ่ง เหมียวเลยตัดสินใจที่จะเดิน ไปพร้อมกับชุดที่เปียกชื้นในชุดออกกำลังกายของเธอ เธอเดินออกไปหาพ่อ เมื่อพ่อเรียกใช้ พร้อมกับหยิบน้ำอีกหนึ่งขวด ไปหาพ่อด้วย เธอรีบลุกลี้ลุกลน และตื่นเต้นมาก กล้ากล้ากลัวในสายตาของพ่อ เวลาพ่อมองเธอ พ่อคะ นี่ค่ะน้ำ เมื่อเหมียวยื่นน้ำให้กับพ่อ พ่อไรได้มองดูลูกสาวของตัวเองทำสายตาแบบ เหมือนจะเพ่งเล็ง ในชุดที่ลูกสาวใส่ เหมียว ใส่ชุดอะไรมาเนี่ย อ๋อ ชุดออกกำลังกายของเหมียวเองค่ะพ่อ เหมียวเพิ่งจะออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆ แต่ก่อนที่จะละตัวออกจากพ่อ เหมียวก็เหล่ตาไปมองดูลุง ลุงเอกคนนั้น เขากำลังปลดปลาออกจากแห ที่ได้ไปหาปลาจากพ่อมา แต่ในระหว่างที่ปลดปลาออกจากแหนั้น ลุงเอกก็ได้มองมาที่เหมียวเหมือนกัน ดูเหมือนว่าลุงเอกจะให้ความสนใจ กับชุดที่เหมียวใส่ มากกว่า เหมียวรู้ดีนะคะว่าการสวมใส่ชุดออกกำลังกาย มันอาจจะรัดกุมเข้ารูปมาก แต่การกระฉับกระเฉงในเรื่องการออกกำลังกาย มันมีผลประโยชน์กับเรามากกว่า เหมียวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลุงจะเข้าใจเหมียวหรือเปล่า เหมือนที่เหมียวเข้าใจ ในการใส่ชุดนี้ออกกำลังกาย เหมียวเดินละหันหลังให้กับลุงและก็พ่อเข้ามาที่ห้องของตัวเองเลยทันทีค่ะ เมื่อพ่อตำหนิเรื่องชุดของเหมียว เหมียวเลือกที่จะเปลี่ยนชุด ใส่เสื้อยืดเหมือนเดิม จากนั้นเหตุการณ์เหมียวในวันนั้นก็ปกติดี เหมียวชำระร่างกาย แต่งตัวสมัย เนื้อตัวของเหมียวกลับมากลิ่นหอมเหมือนเคย เมื่อเหมียวเข้าไปคัดปลาเลือกปลาช่วยพ่อกับลุง ดูท่าพ่อกับลุงจะพอใจเป็นอย่างมาก จากรอยยิ้มทั้งสองคน ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่พ่อไม่รู้หรอกว่าเวลาเหมียวออกกำลังกายแต่ละขบวนท่า มันยากแค่ไหน พ่อคงไม่รู้ ว่าผลประโยชน์ที่ตามมาทีหลัง เหมียวจะได้ประโยชน์กับมันมากแค่ไหน พ่อกับลุงไม่รู้จักหรอกค่ะ ในคำว่าการออกกำลังกาย เต้นแอโรบิก การออกกำลังกายมันใช้ความอดทนมาก กว่าเหมียวจะได้รูปร่างและสัดส่วนมาถึงขนาดนี้ได้ พ่อคงไม่รู้สินะว่า ลูกสาวคนนี้กำลังพยายามอยู่ เหมียวมักจะอยู่ในโลกส่วนตัวสูง โดยเฉพาะเวลาพ่อไม่อยู่ด้วย ความลับของเหมียวพ่อไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องที่เหมียว กำลังแอบทำอะไรอยู่ในห้องส่วนตัวของตัวเองเป็นเวลานาน วิดีโอที่เหมียวดูอาจจะดูแค่ท่าออกกำลังกาย แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็มากไปกว่านั้นที่พ่อไม่รู้ หญิงรูปร่างบาง ร่างเล็กอย่างเหมียว ต้องการดูเพื่อผ่อนคลายได้ทุกเมื่อ ในห้องส่วนตัวของเหมียวนั่นเองล่ะค่ะ เมื่อพ่อรู้ว่าเหมียว ชอบอยู่แต่บ้าน ดูแต่โทรศัพท์ พ่อก็สบายใจ แต่พ่อไม่รู้หรอกว่า จริงๆแล้วเหมียวติดใจในเรื่องอะไร ในโทรศัพท์ ทุกคนก็รู้นะคะ ว่าในโทรศัพท์ มีอะไรที่มากมายที่เราไม่ได้เรียนรู้ ถ้าเราอยากรู้และอยากผ่อนคลายให้กับตัวเอง เราก็เลือกที่จะไปหาที่ดีๆ เพื่อผ่อนคลาย รักษาสุขภาพจิตใจของเรา มันช่วยได้นะคะ เหมียวฝากไว้ และอยากจะเก็บความลับนี้ไปบอกพ่อด้วยซ้ำ แต่น่าเสียดายที่พ่อของเหมียวท่านเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ